ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊กไลน์เบอร์โทร ครับเมื่อนี้มารอตลาดนัดเช้าอาสาพรครับ หมูตัวละเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
โตแปดแสนห้า
แปดแสนห้าพันกว่าบาทไปปิ้งเนี่ย
รุจี
หมูจีนี่ครับ
ไอเฮียไป
ยุยยุยเซปูนเขาเจ้าจะใส่กระท่อแม่นอันเดียวแบบเดียวกันมั้งฮะครับเซปูนนี่
เออมันมีตัวใหญ่ตัวน้อยอยู่นายเอ้ย
หมูจีดเนาะตัวละแปดแสนไปไปย่างไหม
เจ็ดแสน
ประมาณพันกว่าบาทเจ็ดแสนกับพี่บ่
หกแสนเก้า
เอาหกแสนหกแสนก็พันหนึ่งหกแสนก็พันหนึ่งนี่ก็หมูตัวละพันหนึ่ง
แล้วแล้วแสนแสนมาเท่าไหร่ที่เมื่อวานนี้
ฮะกลับมาจากกรุงเทพ
เราจะซื้ออะไรไป
สบายดีน้องบอมแบม เป็นไหนคนหลายบ่เมื่อนี่ขายเครื่อง น้องบอมแบมนี่ถ่ายเขา
อ๋อที่อยู่ใน
ถ่ายเขาประจำสองสามรอบแล้ว
เราอุดหนุนน้องเอาไปฝากเขาด้วยไหมล่ะ
ได้
เนาะซื้อเขาที่ดูเขามีเขาขาดอะไร
ครับ นะนี่ก็พวกนี้แหละ พวกน้ำพริกเกลือพวกนี้แหละ ครับอืมนี่ตุนนี่ตุนอ่าตุน
เอาแล้วไหมเอาแล้วไหม
ตัวละเท่าไหร่
เจ็ดสิบ
ออมตุนเคยกินไหมออมตุน
ผัดเผ็ด
ผัดผัดเผ็ดไม่เป็น
โอ้คักแหละ กินแตะคีก็ได้
บ่
เออ มันไม่ได้กินมักใหม่มักตอกนะ
เออ ตุน
จอยไหมไอ้
กระแตบ่มีบ่กระแต
บ่มีกระแตหมดแล้ว
โอ้ยมา
เขามีอยู่กระแตที่ฮาโตพุ่นหมดแล้ว
ฮะ ใช่
ไม่เราจะทำกินใช่ไหม
เออเออทำกินทำกิน
ตู้นี่ก็ยังตัวนี้แหละนี่
เป็นซอยอุดหนุนของละสิบบ่ใช่
ซื้อก็
สิบเออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาทอนมา นี่ใบนี้ใบนี้ใบสิบใบนี้ใบสิบอ่าโอ้เอาเดี๋ยวอุดหนุน แม่ค้าคือหลายก็ลูกค้ามือนี่เนาะไปไปหา หาเครื่องลาบถ้างั้น โอ้นี่นี่ตัวนี้นี่ อร่อยนี่ เอาไปคั่ว
อ้าวเท่าไหร่
นี่นี่
สักบาทหนึ่ง
เท่าไหร่
อันนี้สามสิบพัน
สามสิบพัน
ไปซื้อปลาขาวเหมานี่
อันนี้ห้าพันก็ทอน
อ่ะ
นี่ผักชีลาวเนี่ยเออเอา
นี่นี่ อะไรเท่าใดนี่พักนี่มาแล้วเท่าใด
มาถามมาสิบพัน
สามมาสี่พัน
เตะ
เอาบักแตงกองหนึ่งไปกินกับลาบกระแต
กองเท่าไหร่
เก้า
เก้าสองหมื่น
เออซาวสองหมื่นนั่นแหละครับ ใบล่างนะสองหมื่นครับ อ่า เริ่มจะคล่องแล้วใช้เงินคล่องแล้ว
ไปไปดูพักอันนู้นไปดูพักอันนู้นอ่าอันนี้เอาเอาอะไรอีกหนึ่งแค่นี้
อ่า พอแล้วพอแล้ว
ตัวไม่เอาอันนี้
โอ้มัดสิ
ถั่วเหรอ
อืมตัวก็โทษดีนะ
อ่าเอาถั่วสักมัดหนึ่งก็ได้เผื่อเขาอยากตำสิบพัน
สิบพันสิบพันก็
บ่โอ้ เจอแม่ค้า เจอแม่ค้าเพิ่นเรียนฝึกมาแต่ไทย
เออคนละมาเฮ็ด
จะแซ่บคือแม่ค้าอยู่ลาวแต่ว่าฝึกมาจากไทยจะแซ่บบ่เออเออ
เก้าสี่สอน
อ่าแซ่บคืออยู่ไทยบ่ซิเมืองเด้อครับ
สี่เบิ่งดู
เอาให้เล็กน้อยเลยนะ
เออ เอาผักอีตูนะ โอ้มันได้กลับมาหาอันนี้อีกแล้วนี่เอามาแล้วเท่าไหร่กับผักอีตูนี่
ห้าพัน
ห้าพันเอามาหนึ่งตะไคร้ดิ
ห้าพัน
ตะบ้านจะออกเสียงว่าจะได้ก็
ทิ้งไทยคือกัน
ซิงไข่หัวซิงเคอร์หัวซิงเคอร์ซิงเคอร์เนี่ยมันบ้านพระก็จะบอกภาษา
คือ จริงคือแล้วเขาปะทะภาษานั้น
หัวหัวซิงเคอร์ก็มีได้ค่อยได้ยิน
เออนี่แหละ
อันนี้
ผู้ไทยอันนั้นผู้จริงคือน่ะ
พูด เออ
ผู้ไทย
เออเอามาหนึ่งเท่าไหร่
ห้าพันคือกัน
ห้าพันโอ้
แม่ค้าเขามีแค่สามสี่กองก็ช่วยเขาเนี่ย
พริกสองกล่อง
ไก่ไก่ลูกไก่
สอง
เออ
เอาเอา
ช่วยเขาอุดหนุน
เอาช่วยเขา
ซื้อแล้วก็ไปให้คนอื่น
วันนี้แม่ค้าเยอะกว่าลูกค้าด้วยวันนี้
ถ้าไม่สวยไม่ซื้อคนงามมาซื้อไม่ค่างามเขาอุดหนุนคนงาม
ไป
เออเห็นไหมยิ้มหรือยังยิ้ม
แม่ค้ามาจากบ้านไหนล่ะนี่ฮะสมโฮหมู่ทางในบุญเดี๋ยวเขาก็จะไปบ้านกุดชุ่งอยู่เอา
ดอกไม้ก็สดเลยดอกไม้
เอา ต่อ
ดอกไม้สดเลย
ชอบแกงหน่อไม้ไหมล่ะ
ชอบ
ฮะ
ชอบ
แกงหน่อไม้
สิบพัน
อันละสิบพันอุ้ยถูกจัง
อ่าสิบพัน
เอาเอาสองอันรถ
เออเออเออดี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 
บอกกับพ่อจะให้อีกนิดมัด
เออมันก็หลายแล้ว
อุดหนุนอุดหนุนเกินก่อน
สองอันกัน
เด้
อันนี้อะไรเนี่ยนะ
อ่ะส้มปลา กินไม่เป็นหรอก
อุดหนุนเขาอุดหนุน
อ่าอุดหนุน อุดหนุน
อุดหนุนช่วยนะว่า
เขตพักริมฟ้าเนี่ย
เออ
เครื่องแกงก็ต้องใส่พระอีตูผม
โอ้ย เออ ใส่ซื้อแล้วผักอีตูนะ
เออ
อ่ะ
ว่าไทยฮูบเฮาบ่ชื่อทำไมซอย
อ่ะเนี่ยบส่วน เพิ่นอยากกินเอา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 ไอ้ถุงหนึ่งเอาเอาอันนั้นอ่อน
อันนี้บอก
กล่องหนึ่งกล่องใดอ่อนอ่อนเอาเจ้าเบิง
คืออะไร
ตัวน้อยเด้อตัวบ่เดี๋ยวนะฟาดครับคุณนะมาหารอตลาดได้อะไรบ้างครับนี่
เขาทายโอ้ของเยอะแยะเลย
โอ้ยเยอะแยะเลยแกงหน่อไม้จะกินเบิดอยู่บ่เนาะขึ้นหลายครับแต่ดิ
นี่เนี่ยร้านเนี่ย เดี๋ยวหันไปทางนี่ตลาดฝั่งโน้นเนี่ยเออเอา
ไป พูดนะครับ FC เพิ่นมาเที่ยวเพิ่นมารอตลาดของมีแต่ผู้บอกให้ซื้อซอยคุณครับได้หมักหลายหนึ่งสบายดี
สบายดี
ผู้สาวบ้านใดเนี่ย
บ้านหาดอกแก้ว
บ้านท่าดอกแก้วอ๋อได้อย่างแน่เลย
ได้ลาบกับ
เศร้าเรียนแล้วบ่เนี่ยมอใดผู้สาวมหกสาวหยังนี่ฮะโอ้เรียนอยู่นี่บ่มสอาสะพรนี่บ่อ๋อขอบใจเด้อเอาเอาเอาโลหนึ่งแบ่งสองถุงอันนี้เด้อ
เดี๋ยวไปใช้ถุงเดียวแล้วก็ไปแยกก็ได้ถุงถุง
เอาให้เขาแยกให้เลยถุงเขามีนี่
อ่าอ่า
ไอ้ก็มีมะขามหวานเนี่ย
อ่า ย่ามนี่คือมีมะขามหวานไว้เลย
หวานหวานเลย้
โอ ได้ได้ได้
หวานหวานเลยเจ้าไปซื้อบ่มะขามหวาน
ครึ่งหนึ่งเอาเนี่ยอย่าเพิ่งไปแจกผมก็ได้ไม่ได้
ดูนะ
เดี๋ยวอันนี้
เก้า
ฮะ
อันนี้เอาเอาครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหนึ่ง
สามสิบค่ะพอดีเป็นหาสิบพันเป็นหาสิบพัน
เออ เอายี่สิบชิ้นเอายี่สิบชิ้น
โอ้ย ขอบใจเด้อ
ดูนะ
มาอุดหนุนซอย
เอาข้าวอะ
นาง
โอ้เหมาเบิดเลย
สามสิบอันหากะโอ้ย เราเอายี่สิบสี่มึงก็แน่สามก้อนเช้าสามอันเช้าสามอันเช้าให้เรา
เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยชอบกินอันนี้ไก่ทอดป่ะ
โดย
เออเด็กน้ำจิ้มผมนี่แหละเนี่ยเนี่ย
อ๋อโอ้ได้ได้ได้
เนื้อปิ้งเนี่ย
ปิ้ง ปิ้งกินใจเย็นๆ
พ่อวะซ้ำอยู่วะ
พี่
ฮะ
เออ น้ำปลา
ไอ้ที่ที่ปอกมะละกอมีไหมที่ปอกที่ปอกมะละกอทิวเนี่ยนะ
แนวฝานแบบฮุงน่ะมีบ่
เออเอาไปสักสองอันก็สองสามอัน
เออเออ
เพราะว่าเขาใช้แต่มีดปอกเนี่ยดู
บางหันมาพ่อน้องเลยบอมแบมมันไปซ้ำว่าจะมาอุดหนุนอยู่กันเลย
กับอันนี้บอก
ครับ
กับพริกผงพริกผงบ่ล่ะ
เออเอ่อมีแล้วครับ
มีแล้วเนาะ
ครับผมซื้อซื้อไปฝากน้องเลย
น้ำมันพืชสักขวดได้ยัง
ครับดีๆซื้อไปฝากน้องแหวนครับผม
เพื่อเขาจะทอดหมูเนี่ย น้ำมันพืชสักขวดนึงแต่ในนี่ก็ได้ต้นอยู่เนาะ
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมาจากโคราช
เออได้ได้ได้
ก็จะไปเยี่ยมน้องแหวน
แต่ในนี่ก็ได้เนาะจะได้
เออ
ในพื้นที่
เสร็จนี่แม่น้อง แม่น้องบอมแบมนะครับนี่เพิ่นน่ะงามครับเบิ่งแม่ก็ฮู้ว่าลูกจะงามขนาดใด <laughs> แม่ยังงามปานนี่ลูกจะงามขนาดใดเบิ่งเอาเด้อน้องบอมแบมครับ แม่ค้าที่สวยที่สุดในตลาดสดอัศพรเลย ผมนี่แวะเวียนมาทายเรื่อยครับผม จากแต่กี้บ่กล้าออกกล้องซุมื้อนี้ก็พอพอได้ยิบมื้อนี่550,000เกือบพันหนึ่งครับ รอบก่อนก็ซื้อไปให้พันหนึ่ง
มันอย่างนี้เนี่ยสวย
เออเอาขอบใจเด้ออ่าอ่าครับ
มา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 
ดีครับ
เอาไอ้บดนี่แหละ
คนละอันคนละอัน
อันนี้คนนี้อันในหอคน
บ่โอ้ไป
โอ้ยให้อุ้มลูกน้อย
เอามาหลายแล้วมั้ย
อุ้มลูกปลูกหมา
เออนี่วันนี้พา FC จากโคราชครับผม มากินร้านอาหารพรนภา โชคชัยงัวปิ้งครับผม จะมีเป็ดปิ้งก็มีงัวปิ้งก็มีครับอยู่ข้างในอ๋อเป็ด เป็ดก็เป็นตะกินได้ครับ
เออเดี๋ยวมัน
ใส่ละผู้ไอ้ผู้อันนี้ผู้เพิ่นปิ้งดิแม่นผู้นี้จะบอกว่างหันน่ะบางเว้นน่ะบ่แม่นผู้นี้นะอ่ะบอกโอ้เจ้าของร้านมาพูดนั่นน่ะ โอ้นี่ครับงัวปิ้งครับผม เครื่องโตอาดบักใหญ่ตรงไหนมันตรงไหนมันเป็นน้ำตก
ไม่ไม่มีน้ำตกนะ
อะไม่ตรงไหนเป็นอะไรนะเสือร้องไห้
เป็นเสือร้องไห้เออตั้งแล้ว
นี่ครับนี่ครับ นั่งนี่บอกอาดผู้สาวแต่ไหนสบายดี ซื้อไว้จากไหนพูดเนี่ย
ซื้อนับ
ฮะ
นับ
สาวบ้านใด
บันดอนแดง
สาวเมืองใดนี่
เมืองจำพร
เมืองจำพรโอ้ยงามเลยครับ ขอบใจเด้อครับผมบรรยากาศครับพรนภาโชคไส้ปิ่งงัวครับอืมอืมอืมผู้สาวเสิร์ฟเบียร์มันก็มีแต่ผู้งามๆนั่นแหละครับผมพาดพูดนะโอ้ฮ้อนๆจวดๆเลยครับ
เออส่งให้เพื่อนดูสิ
อืมน่ากิน น่ากิน
ส่งให้เพื่อนดู
มาเด้อครับผม
ส่งให้เพื่อนดู.